ยาร่าสั่งทำแหวนวงนี้ สั่งทำพิเศษสำหรับวันครบรอบแต่งงานปีที่ 7 ของคุณ ดีไซน์ใหม่นี้ ดูดีกว่าแบบเก่าและสะดุดตามาก คุณคิดว่าไง ไรอัน ผมขอโทษจริงๆ ไรอัน ผมไม่ควรเมาแล้วไปนอนกับคุณแกรน ไม่ได้ตั้งใจ ผมขอร้องเลย ขอร้องให้เธอเก็บเด็กไว้เถอะ ผมไม่เจยี่เลยถ้าเด็กจะใช้ชื่อคุณ ผมโอเคกับเรื่องนั้น
คุณต้องการอะไร
ผมไม่ขออะไรอื่น แค่ขอร้องให้เธอเก็บเด็กไว้เถอะ
ไรอันถ้าคุณโกรธก็มาเอาผิดฉัน อย่าโทษเขา
ตลกจริงๆ
ไรอัน เธอน่าสมเพชจริงๆ ฉันนึกว่าเธอเป็นคนดี แต่ฉันคิดผิด เธอบังคับให้เขาคุกเข่าขอโทษเธอ ฟังให้ดี ตระกูลแกรนยอมรับเด็กคนนี้แล้ว ถ้ามีอะไรผิดพลาดฉันจะไม่ให้อภัยเธอ
ไรอัน
ยาร่า หน้าอกฉันแน่นมาก ฉันหายใจไม่ค่อยออก
ซาเวีย เป็นอะไรไหม
บางทีอาจเป็นเพราะเมื่อกี้ฉันอารมณ์พุ่งปรีดเกินไป
เราต้องไปโรงพยาบาล
เร็วเข้า
ไข่สุกแล้ว
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็พร้อมแล้วมากินกัน
อืม อันนี้ให้เธอ
ทำไมเธอทอดไข่แค่ฟองเดียว
ฉันไม่ค่อยชอบกิน มันร้อน
ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ที่รัก พอฉันมีเงิน ฉันจะเลี้ยงเธอด้วยไข่สิฟอง เดี๋ยว ไม่ใช่ ฉันจะเลี้ยงเธอด้วยไก่ย่าง10 ตัว แล้วก็เราจะจัดงานแต่งงานสุดอลังการ ฉันจะไม่ให้เธอต้องลำบากอีกแล้ว
ถึงแม้ว่าตอนนี้ฉันจะพยายามเพื่อเธอมากแค่ไหน ยาร่าก็คงไม่มองฉันอีกแล้ว